สวัสดีค่ะ ชมนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ All About Clinic นะคะ วันนี้ชมจะมาลิฟกรอบหน้าแล้วก็ฉีดเหนียงค่ะ ค่ะ เพราะมีคนรีวิวมาว่า All About Clinic เนี่ยเขาฉีดดีลงดีของแท้ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ฉีดแฟตกับเหนียงที่อื่นก็คือไม่ลง แล้วก็หน้าตึงมากๆ ไม่เป็นธรรมชาติเลยค่ะ ชมก็เลยมาปรึกษาคุณหมออยู่คลินิกนะคะ ว่าจะทำดีไหมอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าต้องใช้หน้าหากินถ่าย TikTok ถ่ายงานถ่ายอะไรเยอะแยะไปหมด หามุมหน้าไม่ได้เลยค่ะ เรามาลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะ
วันนี้น้องชมมาปรึกษาคุณหมอมีปัญหาอะไรนะครับผม
คือหน้าไม่ค่อยได้รูปค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีกรอบหน้า กรอบหน้าไม่ค่อยชัดเลย
กรอบหน้าไม่ค่อยชัดเลยค่ะ
แล้วก็เหนียงแบบเยอะมากๆ
ไหนน้องชมลองยิ้มหน่อยครับ อ่าก็เท่าที่จะเห็นเนาะครับเนาะก็จะเป็นบริเวณตรงนี้ที่มันดู เป็นไขมันส่วนเกินออกมาลองกัดกรามสิครับ อ่าคลายกัด ถ้าเราจะเห็นนะครับเนาะเวลากัดกรามจะมีกรามทำให้ดูกรอบหน้าดูใหญ่ไม่เรียว อันนี้เราก็จะแนะนำน้องชมนะครับเนาะแค่หมอจะใช้โบท็อกซ์ฉีดบริเวณกราม แล้วก็ลิปกรอบสองด้านให้มันกระชับขึ้นแล้วก็ใช้ยาสลายไขมันนะครับเนาะฉีดสลายไขมันส่วนเกินก็จะทำให้หน้า ชัดขึ้นกรอบชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
นี่ค่ะ ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ หน้าแดงนิดนึงแต่ว่าไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากๆจริงๆ แล้วก็รอติดตามผลอีกสองสัปดาห์นะคะ บ๊ายบาย